สวัสดีค่ะ จากช่องติ๋ว diy นะคะ วันนี้ติ๋วจะมาสอนการทำสายคล้องแมสแบบเก๋ๆนะคะ ไม่ยากนะคะลายนี้ ด้านหลังเราจะใช้แบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะติ๋วจะใช้ลูกปัด3ขนาดค่ะ มีสต็อปเปอร์แล้วก็ตัวเกี่ยวแล้วก็เอ็นนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์พื้นฐานค่ะ มีกรรไกรคีมแล้วก็สายวัดนะคะ ลูกปัดตัวเล็กนี้นะคะติ๋วจะทำเป็นห่วงค่ะ เราจะร้อย12เม็ดนะคะ ค่ะ เราร้อยครบ12เม็ดแล้ว เม็ดสุดท้ายติ๋วจะมาร้อยสานนะคะ ทำเป็นห่วงค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ตรงนี้ใจเย็นๆ ลูกนี้ ลูกปัดอีก2ขนาดจะเป็นลูกเล่นค่ะ ร้อยฝั่งหนึ่งเป็น3ลูกนะคะ 3เม็ดนะคะ เป็นเม็ดเล็ก อีกฝั่งหนึ่งก็เม็ดใหญ่ แล้วก็เรามาร้อยสานในเม็ดที่3นะคะ ของเม็ดเล็ก ค่อยๆดูนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเราก็จะร้อยลูกปัดเล็กค่ะ แล้วลูกปัดใหญ่ เราเอาปลายมา สอด ในเม็ดที่3ของเม็ดเล็กนะคะ ค่อยๆดึงดูนะคะ ค่ะ ดูไม่ทัน ติ๋วขอทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สังเกตนะคะ เราร้อยสานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราดึงลงมา มันก็จะเป็นลายเลยค่ะ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ติ๋วจะทำช้าๆ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ เราร้อยด้านหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง3เม็ด และฝั่งหนึ่งเม็ด แล้วเรามาร้อยสานค่ะ เราค่อยๆดึงนะคะ ติ๋วดึงให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำแบบนี้ไปตามใจชอบของเพื่อนๆนะคะ แต่ตรงนี้ติ๋วจะใช้ลูกปัด เขาเรียก10ช่องลายค่ะ ติ๋วจะใช้ลูกปัดใหญ่10เม็ด หรือเราอาจจะเรียกว่า10ช่องลายนะคะ จากนั้นติ๋วก็จะร้อยลูกปัดค่ะ เอาเอ็นคู่เลยนะคะ ร้อยไปทีละเม็ดทีละเม็ดค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่วงหลังนะคะ พอติ๋วร้อยมาได้9เม็ด เพื่อนอาจจะใช้9เม็ดหรือ10เม็ดก็ได้ค่ะ แล้วติ๋วก็จะร้อยลูกปัดลูกเม็ดใหญ่อีก1เม็ดนะคะ เพื่อให้ดูเก๋ไก๋ค่ะ จะได้ไม่ราบเรียบจนเกินไป ร้อยออกมาเสร็จนะคะ มันจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ น่ารักนะคะ ตรงลายตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นลูกเล่นนะคะ เราร้อยได้ความยาวตามต้องการแล้วเราก็จะเริ่มมาร้อยเป็นลวดลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเราจะร้อย3เม็ดเล็ก อีกฝั่งหนึ่งเม็ดใหญ่เม็ดเดียวค่ะ แล้วเรามาร้อยสานนะคะ ค่ะ เราจะร้อยแบบนี้ไปจนครบช่วงลายของเรานะคะ ความยาวของติ๋วในเส้นนี้นะคะ ติ๋วจะใช้ความยาว60 60 นี่คือ 60 เซนนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ลดหลั่นหรือยาวกว่านี้ไม่ผิดกติกานะคะ ค่ะ เราค่อยๆทำไปนะคะ ปลายแล้วนะคะ ติ๋วก็จะเก็บห่วงค่ะ ติ๋วร้อยลูกปัดเม็ดเล็กนี่ 12 เม็ดนะคะ จากนั้นติ๋วก็ค่อยร้อยสานทั้งหมดเลยนะคะ ด้านซ้ายมาสานทางด้านขวา ด้านขวาก็ไปสานทางด้านซ้าย จนครบ 12 เม็ดเลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ติ๋วจะทำช้าๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ติ๋วจะใช้ เอ็นเบอร์ 35 ค่ะ เพราะตอนที่เราจะร้อยสานลูกปัดเม็ดเล็กตรงนี้นะคะ เราจะต้องใช้เอ็นเล็กค่ะ เราต้องร้อยสานไปเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ เพื่อเราจะเก็บเอ็นแล้วนะคะ ถ้าเราใช้เอ็นเบอร์ใหญ่นี้เราจะทำลำบากนะคะ เพราะรูลูกปัดนี่เล็ก ค่ะใจเย็นๆค่ะเพื่อน เป็นไงก็แข็งแรงดีนะคะ ตรงนี้เราก็จากนั้นเราก็เอาปลายเอ็นร้อยย้อนลูกปัดลงมาเลยค่ะ ร้อยย้อนไปทุกเม็ดนะคะ เพื่อเป็นการเก็บเอ็นนะคะ เราร้อยย้อนมาระดับหนึ่งแล้ว เราก็มีการผูกเอ็นเอาไว้นะคะ กลัวเอ็นมันลื่นค่ะ ค่ะ ก็ผูกให้มันเป็นปมธรรมดาแล้วเราก็ดึงลงไปเลยนะคะ ผูกปมมันจะแอบอยู่ในลูกปัดเม็ดใหญ่อยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้ติ๋วจะสอนผูกสัก2ครั้งนะคะ เราทำเป็นห่วงแล้วก็สอดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ตรงนี้ติ๋วอยากจะเก็บเอ็นผูกเอ็นเรียบร้อยแล้ว เราก็ร้อยย้อนไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้เอ็นมันเลื่อนค่ะ จากนั้นเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดด้วยกรรไกรที่คมหน่อยค่ะ เป็นไงออกมาแล้วภูมิใจไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะก็ยังไม่เสร็จยังต้องใส่ตะขอเพจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราห่วงนะคะ มาใส่แล้วก็ใส่ตัวเกี่ยวนะคะ เพื่อนๆสังเกตการใช้ครีมนะคะ เราบิดแบบนี้นะคะ บิดจากซ้ายไปขวา เพื่อให้ประกบมันจะได้ประกบเรียบเลยนะคะ ค่ะ เราทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราทำฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็มาประกบ ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ เพื่อนๆดูการ บิดห่วงนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปใช้กับงานอื่นได้นะคะ ค่ะ เราจะจับซ้ายขวานะคะ เราใช้ครีม2ตัวบิดให้ชนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับติ๋วด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามติ๋วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ติ๋วยังมีการทำสายคล้องแมสแบบเก๋ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ติ๋วจะมาอัปโหลดให้ดูค่ะ ค่ะ ใครสนใจสินค้าก็สามารถทักไปได้นะคะ ในเพจติ๋วสินค้า diy ค่ะ เพราะติ๋วจำหน่ายอุปกรณ์การทำไว้ เพื่อนๆจะได้ไปฝึกทำค่ะ ติ๋วจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ใต้คลิปนะคะ ติ๋วขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำสายคล้องแมสนะคะ สวัสดีค่ะ